ณ วัดพระธรรมกายลอนดอนนะครับสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษก็ได้มีการประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยโดยมีการถ่ายทอดสัญญาณนะครับผ่านทางสถานี GBN ไปทั่วโลก โดยผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายนะครับทุกท่านก็ได้มีโอกาสมาพร้อมใจกันในการทอดผ้าป่าบำรุงวัดได้แก่กัลยาณมิตรกนิกาพาร์เกอร์และกัลยาณมิตรชอบเจริญพาณิชย์ส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่ากองบุญเครื่องกันหนาวครับประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรทัศนีชาลส์ไลท์และกัลยาณมิตร Jemes Ebdon พิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าเสนาสนะกุฏิวิหารประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอนงนาถแมนฟิลด์ ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมกันนี้คณะท่านประธานพระป่าและสาธุชนได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และรับฟังโอวาทเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านนั่นเองครับ